สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไปเอื้ออายน้องนุงลุงเปล่าอามดสุกูสุกคนครับผมเถ่าแต่แขวแต่แอวหนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับครับมาผมพอกับสามทิดมือนี้อยู่หน้าโคกครับครับอากาศเย็นๆหนาวๆพี่น้องอากาศ เย็นลงประมาณสองสามมือแล้วครับ ครับสามทิดกับพึ่ง ออกเว้นออกการออกงานมาครับพี่น้องก็เลยออกมาหน้าโคกนี่แหละครับมาหน้าคือเก่า มาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเจียก้าเจียกานี่นะครับ เอามาอัปเดต กาพันธุ์หมักแตงกวายานางครับ อันนี้เอาลงรุ่นมูครับได้ประมาณสามมือสี่มือแล้ว นี่นะครับ ไงแล้วครับมันหนาวมันหนาวจังน้อยครับ ส่วนนี้ก็เสียวไว้เพื่อว่ามัน เอาไว้แต่ซ่อมแต่แซมเนาะครับต้นไหนที่มันตายมันอย่างนี้ครับ ข้างเครื่องนี้ใส่ได้อยู่งามอยู่ครับนี่ ว่าสิปลูกมืออื่นนี่แหละครับยานางว่าสิให้เอากาพันลงลงในแปลงมืออื่นเนาะ มือนี้สามทิดก็เลยสิได้สูบน้ำใส่ใน ร่องใส่ในคู่บักแตงให้เล่าเนาะครับ นี่ครับอันนึงมันสิมีเท่าใดบูสามทิดก็บ่ได้นับครับ หลายร้อยต้นอยู่ครับ เป็นพันพุ่นละ หลักพันพุ่นละครับ มืออื่นยานางเสียวลงแปลงครับมือนี้ก็เลยสิได้ สูบน้ำใส่ในแปลงให้เล่า นี่ครับพี่น้องอากาศเย็นๆหนาวๆร่มครับมือนี้ร่มมือว่านบ่ร่มปานใดแต่ว่ามือที่แรกนั่นมือวันที่ยี่สิบเอ็ดมือที่สามทิดแข่งกีฬานั่น ร่มแห้งครับหนาวมือแรกมือนั้น กีฬาก็เรียบร้อยแล้วครับกีฬาไออุปราชสัมพันธ์ ครั้งที่สามที่สี่นะครับเรียบร้อยแล้ว สีสมเฮากะ มีเหรียญอยู่ เหรียญเป็นกีฬาเปตอง ได้เหรียญทองอยู่ครับ ประเภทหนึ่ง แต่ว่าเป็นกีฬาทีมกีฬา ตะกร้อฟุตบอลนี่ยังสีสมบ่ได้เขาชิงหรอกครับแต่ว่ากีฬาเดียวพวกแล่นพวกหยัง สีสมก็ได้เหรียญได้หยังอยู่ครับนี่แหละครับร่องน้ำร่องบักแตง มื้อนี้สามทิศสิได้สูบน้ำใส่ให้เราครับ นี่พี่น้อง สูบใส่สะก้อนให้คู่มัน อมน้ำอมหยังมืออื่นเราจังเสียวกาพัดลงในนี่เนาะครับนี่ในช่องนี้แหละครับ นี่เอาลงในช่องนี้แหละครับ เย็นแห้งครับหนาวแห้งอากาศเย็นอากาศหนาวแห้ง นี่จังแม่นหนาหนาวแท้ครับ ที่ผ่านมามันก็ หนาวยังมือเศร้าห่อนยังมือเว้นเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็เย็นมัดมือครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพ กันในเด้อครับ หน้าหนาว ทำร่างกายเฮาให้อบอุ่นอยู่ตลอดนะครับ ระมัดระวังเรื่อง ทางระบบทางเดินหายใจเนาะครับช่วงนี้ก็สิมีปัญหาเรื่องนี้ละ กับเรื่อง น้ำมูกน้ำหยังครับพยายามกินน้ำอุ่นกินน้ำที่ บ่เย็นนะครับถ้าบ่จำเป็นก็อย่าไปกินน้ำเย็นครับถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากให้กินเลยล่ะครับ จะกินน้ำอุ่นได้นี่ดีเลย นี่ครับนี่ครับสีได้สูบใส่นี่ละหนึ่งสอง สามสี่ห้าประมาณสิบเอ็ดสิบเอ็ดคู่สิบเอ็ดลองครับ สีได้สูบน้ำใส่ให้เรามื้อนี้ละแต่สิเป็นช่วงแรงๆครับ ช่วงบ่ายช่วงแรงผลเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสามทิศก็สิทำงานอยู่ดอกคันมีโอกาสเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนนี้นางแล้วเอากาพันลงในแปลงเนาะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะถ้าบ่มีก็บ่ว่ากัน ยังมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆครับ กับบักแตงยายนางผักเราก็เริ่ม เพราะว่าเริ่มสิเป็นดอก เริ่มสิบานแล้วครับ นี่ครับเรากำลังหด มื้อนี้ก็สิแล้วเดวน้ำใส่ในแปลงผักให้เรานำ เพราะว่ามันก็ ต้องใส่น้ำดูๆแล้วครับเพราะว่ามันเขาก็เริ่มสิออกดอกออกหยังแล้วเนาะ เป็นผักกะหรี่ครับนี่ครับผักผักกะหรี่ ผักกะหรี่หลายแน่ครับ ครับสลัดแก้ว อันนี้สิเป็นผักกะหรี่ครับ ผักขาวห่อนี่ก็ ห่อแล้วครับ หนาวเย็นบ่ล่มกับบ่เท่าใดดอกพี่น้องกันมันเย็นมันล่มน้ำนี่โอ้ เครื่องแข็งเนาะครับ ฟืนไฟกับระมัดระวังนะครับย่ามนี่ครับย่ามหนาว อากาศมันแห้งครับ เกิดฟืนเกิดไฟได้ง่ายๆระมัดระวังเด็กหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องดักฟืนดักไฟ ทำความอุ่นให้ร่างกายน้ำเนาะครับย่ามมื้อเช้าพี่น้องก็ระมัดระวังน้ำครับฟืนไฟ นี่ครับมองที่มันเสียหาย น้ำท่วมเนาะครับมันแอ่นกลาง จังสีครับ นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ ผักกะหรี่คือหลายเถอะยาย อันนี้ก็เป็น ผักกะหล่ำห่อครับกะหล่ำเอียงเพิ่นเอื้อดซื้อมันซื้อภาษาไทยนะครับ ใส่อันนี้เพิ่นปลูกบ่หลายครับเพราะว่ามันใส่เวลาโดนมันบ่คือผักขาวห่อครับ แห้งแห้งแล้วครับนี่สิได้เอาน้ำใส่ให้เราละมื้อนี้ คุณครับเบิ่งลมดูพี่น้อง ดูแลสุขภาพเมาครับย่ำนี่ ยามมาขึ้นก็นอนหุ้มผ้าให้หนาๆครับ สิมีปัญหาแน่กะกับ ระบบทางเดินหายใจแล้วครับนานี่พี่น้อง โดยเฉพาะเด็กน้อยกับผู้เฒ่านะครับ ให้เราเอาน้ำ ประปาหดไปก่อน อันนี้เราก็เอากระจ้อนออกแล้วครับเอากระจ้อนออกแล้ว บ่รู้ว่าเราสิลงหยังเนาะครับอาจสิลงกาพันไว้ก่อน ต่อไปที่เป็นตุ้มบักพริกแล้วครับเป็นบักพริก มะเขือเทศนะครับหรือบักขี้เคี้ยนี่แหละเอา แล้วก็ สิเป็นผักหอมหอมแบงหอมหยังไปทั้งนั้นครับ นี่ครับบักขี้เคี้ยเราก็เฮ็ดบ่หลายบ่บ่ให้เราเฮ็ดหลายครับ ทุกปีเราก็เฮ็ด หลายครับ เก็บแต่ละเทือเป็นตาสองตาพุ่นนะครับเอาไปใส่ถุงถุงละห้าบาทสิบบาทครับ พอได้ค่าขนมข้าวต้มเล็กน้อย นี่ก็ดอกกระเจียวสามทิศก็เริ่ม ไปก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแก่แล้วครับเพราะว่ามันบ่แม่นหนาฝนเนาะครับ เราก็ต้องบำรุงรักษาให้ดีครับ ไปสามทิศภาพไปเบิ้งอ้อยครับไปอัปเดตอ้อยจังน้อยว่ามันเกิดไปครับหลังจากที่เฮาลงปลูกไปได้ประมาณสิบกว่ามือครับ มื้อนี้กะวันที่ยี่สิบสามแล้ว เฮาปลูกตั้งแต่วันที่ห้าเนาะครับ อะไรประมาณสิบ แปดสิบเก้ามือแล้วครับสิบเจ็ดสิบแปดมือแล้ว นี่ครับกะ ไอ้แปลงผักที่เราโลออกเราก็เริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนพันธุ์ผักครับ ไปไปเบิ้งอ้อยกันครับ ของเฟียงกับตั้งเทเลอร์อยู่นี่แหละเดี๋ยวสิได้เอาไปส่งเพิ่นอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็สร้างผู้สร้างกับมีเนาะครับบางเจ้าเพิ่นก็สิเดียสิมาเอาเองครับ เพียงงัวหรือว่ามาม่าเฮานี่แหละ เมื่อวานสามทีก็บ่ได้ลงคลิปลงหยังเนาะครับก็ยากทำการทำงานแล้วก็ เมื่อกี้ก็ยากไอ้ กีฬาอยู่ครับแล้วก็ไป เก็บสิ่งเก็บของซอยกันเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเมื่อวานนี่ครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องก็ มาถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปพอได้คุยได้จาได้ปากได้บอกกับพี่กับน้องเฮาคือเก่าล่ะครับ เกิดแล้วครับเกิดแล้วนี่นี่นี่ แนมไปก็ แท่งขึ้นมาแล้วครับอ้อยก็ได้ ก็เริ่มที่แท่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่ามันได้สิบกว่ามือแล้วเนาะครับ เอารถปลูกมันเกิดเร็วกว่าคนปลูกอยู่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่นี่ นะเกิดแล้วครับยังสั่น ยังสี่ครับ เกิดดีๆเด้อพี่น้อง อ้อยมันกับพ่อเป็นราคาพ่อ ฟังอยู่ครับปีนี้ เขากับพ่อฟังดูพ่อลืมตาอาปากได้อยู่ครับ ทั้งผลกับปลูกที่หลังเนาะก็เริ่มสิแตกทยอยขึ้นเรื่อยๆอยู่ดอกครับ สามสิบกระสีอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับอยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำไห้น้ำหน้าคือเก่าล่ะครับช่วงนี้ หนาวลงน้ำลงในบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็สิเป็น ซุ่ม ผู้ชายซุ่ม ผู้รักผู้ใหญ่เฮากับเพิ่นก็สิพากันลงหวยลงหอมแล้วบัดนี้ แต่ว่าให้อากาศมันอุ่นขึ้นกว่านี้ก่อน ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ลงดอก น้ำมันก็ไหลน้ำครับน้ำห้วย จากหม่องฝายอยู่ซื่อหน้าสามทิศเนาะครับขึ้นมาเข้าเจ้ากับ ปล่อยก็เปิดให้ไทบ้าน หาอยากหากินได้อยู่แต่ว่าจาก ใต้ฝายลงไปฮอดหน้าทิศลานนะครับฝายหน้าทิศลานเข้าเจ้าก็ ห้ามไว้พ่อพันป่ามันเหลือมันย่างเนาะครับเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังปีปีต่อๆไปครับ ไปครับเข้าบ้านมานี่สามทิดกับผ้าพี่พาน้องมาเด่นทงเด่นทาเบื้องหัวอยู่เบื้องสวนยายนางคือเก่าหรอครับ มาอัปเดตเบื้องหัวเบื้องสวนคือเก่าละ กับอากาศหนาวๆร่มๆครับ อากาศเย็นแห้ง ขอให้พี่น้องเขารักษาสุขภาพในเด้อครับ ไปเข้าบ้านมานี่พี่น้อง ครับท้ายนี้สามทิดกะขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปหยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางในบ่มบ่ควรสามทิดกะขอโทษขออภัยในเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดกะเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ